กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้าตรวจสอบพื้นที่บ่อขยะชั่วคราวในพื้นที่ตำบลแคมป์สนในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะหลังพบว่าพบปริมาณขยะเป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นแหล่งรองรับขยะจากทุกพื้นที่ของเขาค้อนะคะจนทำให้มีปัญหาเรื่องของการกำจัดขยะค่ะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวติดตามจากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะ
บ่อขยะชั่วคราวที่เทศบาลตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งนี้เป็นแหล่งรวมขยะที่เก็บจากในหมู่บ้านและรีสอร์ทต่างๆในพื้นที่มาทิ้งไว้ก่อนการฝังกลบแต่ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องสุขอนามัยที่พบว่าบ่อขยะแห่งนี้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวันจำนวนมาก พื้นที่ประมาณ2งานบริเวณนี้นะครับเทศบาลตำบลแคมป์สนบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มีโฉนดอย่างถูกต้องและได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ในการนำขยะมาทิ้งไว้ที่บริเวณนี้ชั่วคราวก่อนที่จะก่อสร้างบ่อขยะแบบปกปิดนะครับซึ่งขยะทั้งหมดนั้นก็ได้มีการนำมาจากบริเวณเขาค้อทั้งหมดมาทิ้งไว้ที่จุดนี้รวมทั้งขยะจากสถานพยาบาลด้วยครับ บ่อขยะชั่วคราวแห่งนี้เป็นบ่อขยะแห่งเดียวในพื้นที่อำเภอเขาค้อซึ่งมีหลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ระยะยาวหากไม่มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษอุทยานแห่งชาติเขาค้อและเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบูรณ์มีความเห็นตรงกันว่าควรนำขยะที่เกิดขึ้นบนเขาค้อทั้งหมดขนไปทิ้งในพื้นที่นอกเขตป่าไม้ที่มีการก่อสร้างอย่างถูกสุขลักษณะมากกว่าที่จะทิ้งไว้บนเขาค้อเพราะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมและทัศนียภาพของการท่องเที่ยว
สิ่งที่เรายืนยันหนักแน่นนะคือที่เทขยะเนี่ย ที่กำจัดขยะเนี่ยจะต้องอยู่ในเขตที่เหมาะสมนะครับการที่ จะลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าในเขตอุทยานเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ได้ให้ข้อสังเกตกับทางท้องถิ่นไปแล้วว่านะครับจะกำจัดขยะอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องเทคนิคในการกำจัด ประเด็นที่2คือเรื่องพื้นที่ในการกำจัดนะครับจะต้องไม่เข้าไปบุกรุกในเขตป่าในเขตอุทยาน
แต่เทศบาลตำบลแคมป์สนระบุว่าได้เสนอโครงการก่อสร้างบ่อขยะแบบปิดมิดชิดซึ่งจะขอพื้นที่ป่าสงวนจำนวน10ไร่ไว้รองรับบ่อขยะดังกล่าวแล้วโดยจะมีการคัดแยกตั้งแต่ครัวเรือนจนมาถึงบ่อขยะดังกล่าวแต่โครงการนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้พื้นที่ป่าสงวนได้
เฉพาะอำเภอหล่มสักก็20 กว่าตำบลแล้วผมก็เคยประสานแล้วท่านรับไม่ไหวทางหล่มสักก็ ล้นบ่ออยู่ครับก็เลยไม่รู้จะไปวิธีไหนก็ต้องใช้วิธีนี้ก่อนนะครับถ้ามีรถ แค่มีรถ2 คันนะครับเก็บขยะในตำบลนี้ส่วนนั้นไปลงบ่อยังเก็บไม่ทันนะครับครับเก็บทุกวันก็ยังไม่ทันนะครับขยะมาจากนักท่องเที่ยวมั่งจากรีสอร์ทต่างๆมั่งนะครับก็พอสมควรเหมือนกันครับ
<laughs> ก่อนหน้านี้เทศบาลตำบลแคมป์สนเคยนำขยะมาทิ้งไว้ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อแต่ทางอุทยานได้ดำเนินคดีกับเทศบาลในข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยานทำให้ต้องจัดการฝังกลบก่อนจะย้ายมาขุดบ่อขยะชั่วคราวในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งปัจจุบันพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาค้อมีรีสอร์ทประมาณ300แห่งและมีแนวโน้มการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นทุกปีทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อมวิตกว่าการมีบ่อขยะบนพื้นที่ป่าต้นน้ำอาจส่งผลกระทบในระยะยาวเพราะอาจมีสารพิษซึมลงใต้ดินและปะปนกับแหล่งน้ำธรรมชาติได้ Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน